ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับ อิสรภาพทางการเงิน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แชร์ไปรัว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  แชร์ไปรัวรัวอ่า อิสรภาพ ทางการเงิน แชร์รัวรัว อืม อืมอืม อืม เรียบร้อยแล้ว เสียงแชร์น่าจะดัง <laughs> สวัสดีค่ะ คุณโจเรน สวัสดีค่ะ ฮัลโหล Hi I miss you. Are you okay? Are you happy? Are you happy? อ่า มาต่อกันนะคะ ถึงเมื่อวานนี้เราพูดถึงลูกคนรวย จนได้และลูกคนจนก็จนได้ เอ้ยก็รวยได้นะคะ เขาบอกว่าเพราะรุ่นพ่อ อ่า รุ่นพ่อเราเนี่ยจะหาเงินเป็น ส่วนรุ่นลูกจะหาเงินไม่เป็น แต่ใช้เก่ง รุ่นหลานยิ่งใช้โคตรเก่ง หาไม่เป็นเลย สุดท้ายก็หมด โลกนี้แม้จะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ คนฉลาดต้องใช้ ใช้เงินให้น้อยกว่าที่หา จากนั้นเลือกการวางเงินอย่างฉลาด นั่นคือวางในที่มีรายได้ประจำ เช่น การออมหุ้นปันผล สุดท้ายก็ผ่านความผันผวนต่างๆ อดทน เปิดใจเรียนรู้ เข้าใจค่ะว่าโจทย์ของการซื้อหุ้นปันผลอย่างเดียวแล้วไม่ขาย ชั่วชีวิตมันฟังดูแบบ ยากนานอะไรแบบนี้ เพราะราคาหุ้นมันผันผวนสุดขีดตลอดเวลา แต่แก่นแท้ของมันคือการมองผ่านราคา แล้วเห็นมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นทุกตัวที่เราจะออม จะเป็นเจ้าของใช่ จังหวะการเข้าซื้อจึงต้องฝึกฝน เพราะซื้อแล้วห้ามขาย เราจึงต้องซื้อได้ในจุดที่ดีเลยทีเดียว ก็ลองศึกษากันไปเส้นทางนี้แม้ไม่ง่าย แต่ก็สามารถทำได้หากมีความเข้าใจและความอดทน อยากหลุดจากความเป็นทาสในระบบทุนนิยมไหม อ่า นี่บทที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เฮ้ย ยุคนี้เขาเลิกทาสไปนานแล้ว เลิกบ้าอะไรล่ะ ทาสยุคนี้ก็คือไอ้พวกที่สร้างหนี้มาล่ามโซ่ตัวเองไง จุดเริ่ม ของทาสเกิดจากความอยากและความไม่เจียมตัว ทางแก้ก็คือเลื่อนความอยากออกไป ไม่ได้บอกว่าให้ตัดขาดความอยากแต่ให้เลื่อนมันออกไป จากนั้นก็สร้างเครื่องผลิตเงินส่วนตัวจากการออมในหุ้นปันผล แน่นอนสิ่งที่คุณต้องเจอคือสายตาดูถูกจากเพื่อนๆของคุณว่าคุณมันไม่ไฮโซ แต่เชื่อไหมหลังจาก สิบ ปีที่คุณออมในหุ้นผ่านการขึ้นลงครบรอบของไซเคิล หรือรอบของเศรษฐกิจ ของหุ้น นั้นๆ คุณจะเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ ที่คุณไม่เป็นหนี้แล้วก็มีแต่ passive income และอยู่ในสังคมแบบไม่ต้องขอใครกิน ไม่ต้องก้มหัวให้ใคร ใช่ ไม่เห็นต้องไฮโซ แต่เราแค่คนจริงเท่านั้นเอง ไม่ใช่ไฮโซในคราบทาสบัตรเครดิตทาสหนี้ เคล็ดลับคืออย่าไปใช้บัตรเครดิต มันของไฮโซปลอม ให้เขาใช้ไป อย่าไปกู้ในเวลาที่เรายังไม่มี passive income แต่กู้ได้ถ้าเรามี passive income มากกว่ารายจ่ายแล้ว คิดแบบนี้คุณจะเป็นไทยไม่เป็นทาสของระบบทุนนิยมแจ๋วจะตาย บทที่ สามสิบ ค่านิยมเรื่องการศึกษากับการรู้จักออมในหุ้น เดี๋ยวนี้ค่านิยมเรื่องการล่าใบปริญญา ลูกๆต้องเรียนให้ดีที่สุดสูงที่สุดในระบบการศึกษา ก็เลยทำให้ตัวเลขค่าใช้จ่ายของการส่งลูกเรียนตั้งแต่เกิดจนจบปริญญา ในสายอินเตอร์แตะมูลค่าร่วม ยี่สิบ ล้านบาท แม่เจ้า คุณลืมไปหรือเปล่าว่าเงินเดือนเริ่มต้นของคนจบปริญญาโทเมืองนอกมันเริ่มที่แค่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับการลงทุนมันก็เหมือนค่านิยมการซื้อกระเป๋าใบละล้านมาเดินโชว์เพื่อให้ดูดี แต่ไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานหรือตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของคนถือ ซึ่งก็คือความสุขที่เกิดจากการครอบครอง แล้วคุณว่าในต่างประเทศที่เจริญแล้ว เขาให้ค่าใบปริญญาและสถาบันเท่ากับบ้านเราไหม ใช่ ไม่ใช่เลย ในต่าง ในประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่มีการศึกษาที่แท้จริงจะเห็นได้ว่าเขาให้คุณค่าของการสร้างความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพมากกว่าใบปริญญา เพราะทุกอาชีพที่นั่นไม่มีคำว่าอาชีพชั้นต่ำ ผู้เชี่ยวชาญในทุกสายอาชีพเป็นเศรษฐีได้หมด ใช่ ขนาดคนงานก่อสร้างในต่างประเทศยังเป็นเศรษฐีได้ หากคนงานก่อสร้างคนนั้นๆมีความเชี่ยวชาญในอาชีพที่ตัวเองทำ การมุ่งให้เด็กค้นหาตัวเองว่าอยากทำอาชีพอะไร เด็กคนนั้นๆรักที่จะทำงานอะไร รวมทั้งการเปิดกว้างทางโอกาสให้เด็กคนนั้นๆได้ทดลองจริงๆว่าอาชีพที่เขาอยากจะทำในอนาคตนั้น เขาชอบและเชี่ยวชาญจริงๆหรือเปล่า โดยการฝึกงานระหว่างเรียน การทำระบบแอปพลิเคแอป Appre Apprenticeship Apprenticeship ที่ให้เด็กคนหนึ่งเรียนอาชีพจนเป็นผู้เชี่ยวชาญในแบบ on the job learning นั่นคือเรียนไปทำงานจริงไปด้วย เหมือนสายวิชาชีพของประเทศเรา ใช่ใบปริญญาไม่ใช่ทุกอย่างใช้ตัดสินคน แต่เป็นระบบการศึกษาที่เปิดกว้างต่างหากที่จะทำให้เด็กได้รู้ว่าตัวเองรักที่จะทำอะไรและการพัฒนาความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขานั้นหลักที่จะชี้วัดความสำเร็จ ใช่ ถ้าคุณเป็นสุดยอดในอาชีพของตนเองไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร เชื่อว่าคุณรวยได้หมด แม้ว่าวันนี้ระบบการศึกษาและค่านิยมของไทยจะไม่ได้เปิดโอกาสแบบที่ได้เล่ามา แต่เราเองก็สามารถเป็นอุปสรรคให้เป็นโอกาสในวันนี้ได้เลย ด้วยการสร้างความเชี่ยวชาญ ศึกษาและลงมือทำงานในสายอาชีพของตัวเองให้รู้ลึกรู้จริง บนเวทีที่วันนี้คนรุ่นใหม่สามารถสร้างได้เองอย่างโซเชียลมีเดียในปัจจุบันที่เปิดกว้างและฟรี คุณสร้างเวทีให้ตัวเองได้ หากคุณสุดยอดในเรื่องที่ตัวเองเลือกทำลุยให้สุด อยากทำอะไรต้องเป็นสุดยอดให้ได้แล้วท่องไว้ให้ก่อนแล้วค่อยรับ รุ่งแน่ เอาใจช่วยค่ะ ส่วนเรื่องออมในหุ้นทุกอาชีพสามารถสร้างเครื่องผลิตเงินส่วนตัวได้ไปพร้อมๆกันกับการสร้างความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพของตัวเองในเวลาเดียวกัน เก่งและรวยด้วยตัวเอง คุณทำได้สินะ สามสิบเอ็ด คบเด็กออมในหุ้นไม่คบเด็กสร้างบ้าน ออมในหุ้นต้องเงินจริง ยิ่งเด็กยิ่งดี เหมือนทำงานในยุคนี้เริ่มเร็วยิ่งเก่ง เหมือนพวกฝรั่งที่เริ่มให้ลูกทำพาร์ทไทม์ตั้งแต่เด็ก เรามักเทียบคนไทยกับฝรั่งแล้วมองว่าทำไมฝรั่งเขาเก่งกว่าเจริญกว่า พอมาเทียบกันตัวตัวรายได้และฐานะของเขาก็ดีกว่าทั้งๆที่เราเรียนหนักกว่าเขา เดี๋ยวนี้เด็กไทยกวดวิชากันตั้งแต่ประถมยันมัธยม รวมเวลาเรียนของเด็กไทยผมว่าเด็กไทยเราเรียนหนักกว่าผู้ใหญ่ทำงานเสียอีก แต่ทำไมเห็นทีไรฝรั่งก็เป็นหัวหน้าคนไทยทุกที ใช่ ผมคิดว่าสิ่งนี้สิ่งที่เราต้องปรับก็คือทัศนคติของพ่อแม่ที่ชอบเลี้ยงลูกแบบไข่ในหิน คือต้องการทางเดินแบบการันตีความสำเร็จปูทางทุกสเต็ปตั้งแต่อนุบาลยันปริญญาเอก เพื่อเตรียมตัวสู่เส้นทางที่พ่อแม่วาดฝันไว้ ต่างอย่างสิ้นเชิงกับเด็กฝรั่งที่พ่อแม่ปล่อยให้เด็กลองผิดลองถูก ที่เด็ดกว่านั้นก็คือค่านิยมที่ให้เด็กทำงานจริงๆตั้งแต่เด็ก เช่น ไปทำงานเสิร์ฟอาหารงานในซุปเปอร์มาร์เก็ต สิ่งเหล่านี้แหละที่เปิดโลกทัศน์ของเด็กว่าจริงๆ ทุกคนในโลกเราไม่ได้ รักเราแบบพ่อแม่นะ การฝึกเป็นลูกจ้างตั้งแต่เด็กมันสอนให้เรารู้จักค่าของเงินว่าจริงๆแรงงานของเขามันแลกเงินได้เท่าไหร่ มันช่วยลดความฟุ้งเฟ้อในแบบเด็กลูกไฮโซในสังคมไทยที่เอาเงินพ่อแม่มาใช้ซื้อของอวดคนอื่น โดยไม่ได้รู้เลยว่ามันภาคภูมิใจตรงไหน ในการเอามาเอาหยาดเหงื่อของพ่อแม่มาประชันความหรูของตัวเอง ดังนั้นการฝึกทำงานจริงๆตั้งแต่เด็กหรือเริ่มลงทุนด้วยเงินจริงๆที่ออมจากเงินที่เก็บจากการทำงาน แบบนี้จะสอนให้เด็กคนนั้นรู้ค่าของเงิน สอนให้เขารู้จักโลกจริงๆว่าต้องรับมือและเรียนรู้กับความล้มเหลวระหว่างทางเดินของชีวิตอย่างไรครับ เริ่มทำงาน เริ่มลงทุน ยิ่งอายุน้อยยิ่งได้เปรียบ ดังนั้นเริ่มเลย สามสิบสอง เงินในความหมายจริงๆมันคืออะไร คุณจะไม่สามารถเป็นนักลงทุนที่รวยหากไม่รู้จักว่าจริงๆแล้วเงินคืออะไร คุณรู้จักความหมายของเงินจริงๆแค่ไหน คุณรู้ไหมว่าสแตมป์เซเว่นอีเลฟเว่นก็ถือว่าเป็นเงินชนิดหนึ่ง โอเค เงินคือ money มันก็คือสื่อกลางแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ซึ่งหน้าที่ของ money นั้นมันควรจะรักษามูลค่าของมันได้ไม่ว่าจะเก็บไว้นานเท่าไหร่ ในสมัยก่อนเราจึงใช้ทองคำแทน money ในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ เพราะทองคำมีจำนวนจำกัด และทุกคนให้ค่าในทองคำ ต่อมาเงินกระดาษหรือ paper money ก็ถูกสร้างขึ้นมาใช้แทนทอง เพราะสะดวกในการใช้มากกว่า โดยสมัยนั้นกำหนดว่าเงินกระดาษที่พิมพ์ออกมาต้องมีทองคำค้ำประกัน paper money ในเวลานั้นจึงมีทองคำเป็นเครื่องการันตีมูลค่า แต่หลังจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ได้ยกเลิก Gold Standard โดยเลิกการใช้ทองคำมาประกัน Paper Money เปลี่ยนมาใช้หนี้ของรัฐบาลอเมริกันเป็นตัวค้ำประกันมูลค่าแทนทองคำ ปัญหาก็คือหนี้ที่ค้ำประกันมูลค่าเงินตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ของอเมริกันมันโตขึ้นเรื่อยๆ จากประเทศอเมริกันที่เคยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของโลกวันนี้เปลี่ยนมาเป็นลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดของโลก เทียบตัวเลขง่ายๆก็คือวันนี้หนี้อเมริกันสูงถึงร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แปลว่าอเมริกาเป็นหนี้เกินกว่าเท่าตัวของรายได้ของทุกคนในประเทศรวมกัน ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าใกล้จะล้มละลายเต็มทีแล้ว ผลที่ตามมาก็คือเงินเปลี่ยนสถานะจาก Money เป็น Currency เนื่องจากพอเปลี่ยนจากของที่มีอย่างจำกัดเช่นทองมาค้ำประกันกลายเป็นหนี้ที่ไม่จำกัด ก็ทำให้เงินมันถูกพิมพ์ขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง จนเงินเฟ้อมหาศาลอย่างที่เป็นอยู่ จึงไม่แปลกที่ currency ซึ่งก็คือเงินกระดาษและเงินตัวเลขที่เราใช้ใช้กันอยู่ จะลดมูลค่าในอัตราเร่ง ประกอบกับนโยบาย คิว อี ในปี สองพันแปด ที่อเมริกาพิมพ์เงินจำนวนมโหฬารอัดเข้าระบบการเงิน ก็เลยการันตีเงินเฟ้อ และการเพิ่มขึ้นอย่างสุดขีดของค่าครองชีพ ค่าใช้จ่าย รวมทั้งราคา asset ทุกๆอย่างในโลกที่ราคาจะขึ้นอย่างน่าตกใจ ผลก็คือคนรวยที่ถือครอง asset ต่างๆ เช่น ที่ดิน หุ้นทองคำจะรวยขึ้นรวยขึ้น แต่คนที่มีแต่เงิน currency ฝากธนาคารก็จะมีแต่มูลค่าลดลง ซวยขึ้นและจะจนลงทุกวัน เพราะโดนเงินเฟ้อด้วย ใช่ทางเลือกหนึ่งของคนชนชั้นกลางที่อยากจะรักษามูลค่าของเงินเก็บที่หามาได้ก็คือการออมเงินใน asset อย่างที่เล่าย้ำมาตลอดก็คือการออมในหุ้นปันผล คือทางเลือกที่ไม่น่ามองข้าม และแค่อยากจะชี้ให้เห็นว่าเงินในยุคต่อไปก็คือ asset อย่างเช่นหุ้น เพราะสภาพคล่องสูงจำนวนจำกัดมีมูลค่าในตัวของมันเอง มีคนต้องการแถมมีปันผลและยิ่งเก็บราคายิ่งเพิ่ม ข้อเสียข้อเดียวของหุ้นดีปันผลสูงก็คือราคามันแกว่ง การออมในหุ้นก็คือการมองผ่าน การราคาแกว่งของราคาไปดูที่ปันผลที่เพิ่มขึ้นและได้รับต่อเนื่องทุกปี แถมสุดท้ายมูลค่าก็มีแต่จะเพิ่ม เพราะเคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่มองข้ามก็คือราคาหุ้นดีในระยะยาวมันโตเป็นสิบเท่าร้อยเท่า โตเกินจินตนาการ แปลว่าใครที่ออมหุ้นเป็นก็จะรวยเกินจินตนาการหากถือผ่านความผันผวนได้นั่นเอง นี่แหละที่เขาเรียกว่าความรวย ความจนมันตัดกันแค่มุมมอง คนรวยเพราะมองได้ยาวกว่านั่นเอง อ่า สามสิบสาม เมนูแดกด่วนในตลาดหุ้น มันมักไม่แม่น อ่า ใช่ การหาหุ้นแนวออมในหุ้นเราต้องเลือกเอง เพราะหุ้นแต่ละตัวที่ถือแล้วห้ามขายมันหมายความว่าหุ้นจะต้องอยู่กับการถือหุ้นนั้นไปตลอด เสมือนกับการมีลูกยังไงอย่างนั้นเลย คำแนะนำก็คือพยายามเลือกหุ้นเองแล้วเรียนรู้กับทางเลือกของตัวเอง กระบวนการการเรียนรู้ตั้งแต่การศึกษาการเลือกการถือจนถึงการดูวงจรของหุ้นการขึ้นลงระหว่างรอการเติบโตของหุ้นตัวนั้นด้วยนี่แหละที่จะเป็นการเติบโตทางความคิดและการเรียนรู้ของตัวเราเองในแนวการออมในหุ้นโอเคค่อยๆศึกษาต่อไปนะทุกเส้นทางต้องอาศัยเวลาและความอดทนกว่าที่เราจะไปถึงจุดหมายรุย สามสิบสี่ landlord กับโบรกเกอร์ตกลงใครรวยกว่ากัน ประเด็นนี้น่าสงสัยว่าคนหนึ่งซื้อๆขายๆรู้ข่าววงนอกวงใน เพราะเป็นคนกลางระหว่างเจ้าของกับลูกค้า เทียบกับเจ้าของที่ดินที่วันๆก็ไม่ได้มาสนใจว่ามูลค่าที่ดินของตัวเองจะมีราคาเท่าไหร่ ไม่ได้สนว่าที่ดินข้างๆหรือใครจะซื้อขายกันเมื่อไหร่ ใช่ อยากให้คุณนึกเปรียบเทียบ นึกภาพเปรียบเทียบระหว่างคนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการซื้อขาย เทียบกับคนที่เป็นเจ้าของที่ก็คือ landlord ที่รู้อย่างเดียวคือที่ดินของฉันมีค่าเพียงใด เมื่อเวลาผ่านไปคุณเชื่อไหมว่าเจ้าของหรือ landlord รวยกว่าโบรกเกอร์แปลกไหม อธิบายอย่างนี้เพราะว่าบริษัทก็คือองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสองเป้าหมายคือ หนึ่ง สร้างกำไรให้กับเจ้าของและ สอง สะสมสินทรัพย์หรือหลักทรัพย์ให้กับเจ้าของดังนั้นในระบบระบบทุนปัจจุบันการถือครองหุ้นหรือการออมในหุ้นที่คุณเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของบริษัทก็เท่ากับว่าคุณคือ landlord ยุคใหม่ ใช่ ออมในหุ้นทำให้คนตัวเล็กๆอย่างคุณและผมมีโอกาสเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ ผู้ผูกขาดตลาดซึ่งเป็น landlord ตัวจริงในยุคนี้ ใช่ ต่อให้มันใหญ่แค่ไหน อ่า พวกเราก็ออมในหุ้นเป็นเจ้าของมันได้ แจ๋วไหมล่ะ สวัสดีค่ะ คุณทิพย์สวัสดีค่ะ ผู้หญิงร้อยล้านสร้างด้วยมือเรา สวัสดีค่ะนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าคนที่รวยและมีอำนาจมากที่สุดในสังคม เลือกที่จะเป็น landlord เพราะว่า เพราะไม่ว่าสังคมจะเจริญไปแค่ไหน สินทรัพย์ หรือทรัพย์สินทุกอย่างในประเทศก็จะสูงขึ้นหมด ด้วยการที่ทุกอย่างเพิ่มก็หมายความว่าใครก็ตามที่ถือครองทรัพย์สินมากกว่าย่อมรวยกว่า และย่อมรวยมากกว่าคนที่ซื้อซื้อขายขาย ซึ่งได้กำไรเพียงส่วนต่างและมักมีต้นทุนการซื้อสูงขึ้นเรื่อยๆ เวลาตลาดเติบโตนั่นคือสุดท้ายซื้อซื้อขายขาย แต่พอขายแล้วได้กำไรครั้นพอกลับมาซื้ออีกครั้งก็ต้องซื้อแพงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ landlord ย่อมรวยที่สุดในระบบทุนนิยม แต่ปัจจุบันเมื่อระบบทุนสมัยใหม่เข้ามามีบทบาทในระบบเศรษฐกิจ landlord ที่ใหญ่ที่สุดก็กลายเป็นบริษัทในตลาดหุ้นที่สามารถซื้อที่ดินและถือครอง asset หรือถือครองสินทรัพย์ในจังหวะที่ดีกว่าคนธรรมดา อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวไว้มาต่อนะคะ เรื่องแบบหมอหมอในตลาดหุ้นโอ้ยสนุกสนานมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับฟังเนอะอย่าลืมติดตามนะคะ มันดีมากเลยนะคะ ใครยังไม่ฟังย้อนหลังก็กลับไปฟังได้อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้มาต่อกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ